สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎารัตน์ตันเต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Preechaya Panmangkang ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาพัฒน์ขาวสุดค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสตรีพัทลุง โดยพวกเราทำโครงงานเรื่องมัชเมลโล่จากเจลาตินหนังปลาดุกกลุ่มอาหารค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำหนังปลาดุกมาหั่นเป็นชิ้นขนาดเล็กหนึ่งคูณหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นตวงโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้ได้ หกสิบสี่ กรัม แล้วนำไปผสมกับน้ำจนกว่าจะครบ สองพัน มิลลิลิตรค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำหนังปลามาชั่งให้ได้ หนึ่งร้อย กรัม แล้วนำไปผสมกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นใช้เครื่องกวนสารระบบแม่เหล็ก ปรับเป็นระดับสูงสุดเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วเราจะได้หนังปลาที่มีสีใสขึ้นค่ะ และล้างด้วยน้ำกลั่นจนกระทั่ง พี เอช ของน้ำล้างเป็นกลางค่ะ หลังจากนั้นนำมาสกัดเจลาตินด้วยวิธีการต้มน้ำร้อนที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงค่ะ และเมื่อผ่านไป หนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะได้สารละลายเจลาตินออกมาค่ะ และหลังจากนั้นนำสารละลายเจลาตินไปอบแห้งที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า องศาเป็นเวลา สิบแปด ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนำเจลาตินที่ได้ไปแผ่ให้บาง และนำเข้าตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเป็นเวลา สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะทำให้เป็นฟิล์มและนำไปบดเพื่อทำเป็นผงแห้งค่ะ ขั้นตอนการทำมัชเมลโล่นะคะ ขั้นแรกคือนำเจลาตินจำนวน สิบห้ากรัมมาบลูมกับน้ำ เก้าสิบ กรัม แล้วตั้งพักทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะนำแป้งข้าวโพดมาคั่วที่ไฟอ่อน คนอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้ไหม้ จากนั้นพักทิ้งไว้ให้เย็น และนำน้ำเชื่อมหล่อฮังก๊วย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มาอุ่นให้เดือดด้วยไฟอ่อน ใส่แซนแทนกัม ศูนย์จุดห้า กรัม จากนั้นใส่เจลาตินที่ปรุงไว้ลงไป ต้มแล้วตีให้ขึ้นฟูด้วยเครื่องตี ในตอนแรกให้ตีด้วยความเร็วกลาง เมื่อส่วนผสมเริ่มมีฟองฟูขึ้น ให้ตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดจนส่วนผสมตั้งยอดอ่อน และหลังจากนั้นนำมัชเมลโล่เหลวมาเทใส่พิมพ์ที่ต้องการ แช่ไว้ในตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จากนั้นนำออกจากพิมพ์แล้วคลุกด้วยแป้งข้าวโพดที่คั่วผสมไว้ จุดเด่นของผลงานนะคะ เป็นมัชเมลโล่ที่ใช้เจลาตินจากหนังปลาดุก ซึ่งแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดที่ใช้เจลาตินจากหนังหมูหรือหนังวัว ทำให้ทุกคนสามารถบริโภคได้ ไม่มีข้อจำกัดทางด้านศาสนาค่ะ และอีกทั้งยังใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วย ซึ่งมีคุณสมบัติในการให้ความหวานโดยไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในกระแสเลือด ทำให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงสามารถรับประทานได้ค่ะ คุณสมบัติคุณสมบัติมัชเมลโล่ที่ผลิตจากเจลาตินหนังปลาดุก
สมบัติมัชเมลโล่
มีคุณสมบัติเด่นคือ มีความยืดหยุ่นและความนุ่มคล้ายมัชเมลโล่ทั่วไป โครงสร้างของเจลาตินจากหนังปลาดุกสามารถสร้างเจลที่มีความยืดหยุ่นดี ทำให้เนื้อสัมผัสนุ่ม หนึบและเด้ง สามารถขึ้นฟูได้ดีเมื่อผสมกับน้ำเชื่อมและอากาศค่ะ การใช้ประโยชน์สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายด้านด้านสุขภาพเหมาะสำหรับผู้ควบคุมน้ำหนักและผู้ป่วยเบาหวาน
ประโยชน์สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายด้านทั้งเป็นขนมสุขภาพและ เป็นขนม
เพราะใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยแทนน้ำตาลทราย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างเจลาตินจากหนังปลาดุกเป็นทางเลือกใหม่ และนอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ได้ด้วยค่ะ